ล่าสุดที่มีตัวเลขออกมาเนี่ยคือเสียชีวิต สิบสอง คน เจ็บ เก้า คน แล้วก็ถูกจับ สิบเอ็ด คน ตัวเลขยังเป็นแบบนี้ไหมคะ
ตัวเลขยังคงมีอยู่เท่าเดิมนะครับ แต่จากการที่ แรงงานเราได้รับ ก็ยังมีเท่าเดิมก็คือเราได้รับ ว่ามีผู้เสียชีวิตเพียงสองรายนะครับ ส่วนอีกสิบรายนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากสถานทูตไทยในประเทศอิสราเอลครับ
ค่ะเอ่อตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอเท่านั้นเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยากจะกลับเมืองไทยรอว่าอิสราเอลจะให้เอาเครื่องบินเข้าไปเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่ามีข่าวเล็กนะครับว่า วันที่สิบ มีเครื่องไฟ แอล วาย ศูนย์แปดสาม จะรับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ราย ครับ เป็นสายการบิน นะครับ มาเมืองไทยสิบดาสิบห้าปี แล้วก็อีกไฟครับ แอล วาย ศูนย์แปด มีรับผู้บาดเจ็บกลับเมืองไทย ห้าคนเป็น สองจุดสามห้า ครับ
ค่ะทีนี้ทางด้านของแรงงานไทยหลายคนเนี่ยที่เขาอาจจะยังลังเลอยู่นะคะว่าเอ๊ะอยู่อิสราเอลต่อหรือว่ากลับดีเนี่ยเขากังวลค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยู่ครบตามสัญญาแล้วกลับเมืองไทยเลยเนี่ยอาจจะต้องรออีกสองปีกว่าจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลตรงนี้จะทำมีมีอะไรที่ทางด้านของกระทรวงทำให้เขาสบายใจหน่อยได้ไหมคะ
ก็วันนี้ ผมได้มีการ กับทางเจ้าหน้าที่ ระดับสูงของกระทรวงแรงงานก็พยายามที่จะ หารือแล้วก็คุย แรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบนะครับ ก็ขอให้แจ้งความจำนง เดินทางกลับมา เมื่อไหร่ที่ทาง อิสราเอลพร้อมที่จะ เครื่องบินจากประเทศ ทัพอากาศเราจะ นำคนไทยเรา ก่อน ซึ่งขณะนี้ลงทะเบียนแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับ และที่สำคัญที่สุดในขณะนี้เรื่องของแรงงาน ที่มีความกังวลว่าเมื่อกลับ จะไม่ได้กลับไปทำ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น แรงงานที่การประสานกับ และรัฐบาลอิสราเอล ในเหตุการณ์ที่ความรุนแรงนี้ขอเอาคน ประเทศไทยก่อน เสร็จแล้วหลังจาก ก็ขอกลับ ในประเทศอิสราเอลครั้งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่ กังวลเรื่อง จ่าย ขณะที่ต้องเดินกลับไป ในเรื่องของเจนที่ทั้งสอง ก็จะว่าในที่เป็นเรื่องของภาวะ ก็ขอ เวฟในเรื่องของค่าที่จะเข้าสู่ประเทศอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งส่วนค่าใช้จ่าย เพื่อนๆชาวแรงงานเดินทางกลับ ที่ประเทศอิสราเอลซึ่งอาจจะเป็นค่าเครื่องบินและมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเนี่ย ทางกระทรวงแรงงานจะ หารือและเพื่อจะชมเพื่อให้เพื่อนๆชาวแรงงาน กลับไปทำงานในประเทศอิสราเอล ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์คะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ